หินโม่ยักษ์คือบทลงโทษสุดโหดของนรก วิญญาณที่ถูกลงโทษต้องวิ่งไม่หยุด หากช้าลงจะถูกบดขยี้ แม้กระโดดลงแม่น้ำก็ไม่รอด เพราะมีปลากินเนื้อรออยู่ นี่ยังเป็นเพียงการลงโทษเบื้องต้นในนรก7ชั้นเท่านั้น วิญญาณจะได้เกิดใหม่ก็ต่อเมื่อผ่านการตัดสินครบทุกชั้น วันหนึ่งมีวิญญาณพิเศษมาถึง เขาคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เพิ่งตกจากตึกขณะช่วยเด็กหญิงตัวเล็กๆ เขาลืมตาขึ้นแล้วพบว่าทั้งตัวเองและเด็กหญิงยังปลอดภัย แต่แล้วก็มีคนสองคนในชุดแปลกประหลาดปรากฏขึ้น เขารีบบอกให้ทั้งสองออกจากอาคารไฟไหม้ ทว่าเขากลับเห็นร่างของตัวเองแน่นิ่งอยู่กับพื้น พร้อมเพื่อนร่วมงานที่ร้องไห้ เขาจึงรู้ว่าเขาได้ตายไปแล้ว สองคนนี้คือตัวแทนจากโยมโลก หญิงสาวบอกว่าเขาได้รับเกียรติให้เป็นวิญญาณผู้กล้าหาญ แต่เขายังห่วงแม่ที่หูหนวกและเป็นใบ้ จึงไม่อยากจากไป ทว่าโลกคนตายไม่อนุญาตให้เขาอยู่ต่อ ลูกกลมแสงสว่างดูดเขาไปยังทางเข้านรก มีวิญญาณมากมายรอการตัดสิน และเพราะเขาเป็นวิญญาณผู้กล้าหาญจึงได้เข้าสู่บททดสอบเป็นคนแรก แต่บททดสอบแรกของเขากลับเป็นนรกของฆาตกร ทุกคนตกใจ เพราะเขาเคยช่วยชีวิตผู้อื่น แล้วทำไมถึงถูกตัดสินว่าเป็นฆาตกร ผู้ส่งสารอธิบายว่าฆ่าไม่ได้หมายถึงการลงมือโดยตรงเสมอไป แต่รวมถึงการกระทำที่นำไปสู่ความตาย เช่น การกลั่นแกล้งหรือคำพูดที่รุนแรง ทันใดนั้น พื้นแผ่นหินแยกออกเผยให้เห็นนรกเลือดเดือด เขาเห็นวิญญาณมากมายพยายามปีนขึ้นมา เขายื่นมือจะช่วย แต่เสียงคำรามจากผู้พิพากษาก็ดังขึ้น ผู้พิพากษากล่าวหาว่า เขาทำให้เพื่อนร่วมทีมตายในภารกิจ เพราะความกลัวทำให้เขาทิ้งเพื่อนไว้กลางกองเพลิง เขาเงียบเพราะรู้สึกผิดอยู่แล้ว จึงถูกตัดสินให้รับโทษในนรกเลือดเดือด 50 ปี แต่แล้วผู้ส่งสารคนหนึ่งเปิดเผยความจริงว่า เพื่อนร่วมทีมนั่นเองที่สั่งให้เขารีบไปช่วยคนอื่นก่อน เขาช่วยชีวิตคนไว้ได้ถึง 8 คน และขณะจะกลับไปช่วยเพื่อน ตึกก็ระเบิด ความจริงทำให้ทุกคนตื้นตัน ผู้พิพากษาจึงยกโทษให้เขา แต่บททดสอบของเขายังไม่จบ ยังเหลือนรกอีก 6 ชั้นที่เขาต้องเผชิญต่อไป